อุ้ยหวานบ่ถือพี่น้องครับ คุณน่ะ นี่อุ้ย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  หลุดตัวงามครับ อู้ตัวงามเลยครับ เมื่อครับปลาคอตัวที่3พี่น้องครับอู้ย ดึงลงไปจม ตายเลยครับผม ฮะ เข่าท่าครับไม้นี่ ดินแห้งเลยครับ ดินครับผมเมืองกอเขา โอ้โห โดนอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหตัวที่5ครับผม คอหลุนล้วนครับผม ถืออีกแล้วพี่น้องครับมึงครับผม มึงครับนี่ มึงมันดิ้น บ่รู้ปลายังครับ บ่ท่านเห็น พี่น้องครับผม มึงนะครับ ปลาคอแต่ละตัว สวัสดีครับผมพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับมาอีกแล้ว วันนี้ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดไม้นี่อีกแล้วครับผมเมืองน้ำมา หลังจากที่ ฝนตก ทั้งพายุทั้งฝนตกแล้วครับผม น้ำขึ้นย่างคักครับ เต็มกันแท้มับเลย วันนี้สิเอาเบ็ดโฟมมาใส่ครับไม่ได้ใส่โดนหรอกเบ็ดโฟม หาปลากินก่อนหากบมาหลายคลิปแล้วพี่น้องครับ ลุยหาปลาครับ น้ำได้หลายสิมีปลาบ่ ใช่ง่ายๆเลยนี่ ว่าจะกี่ยางใดเลยครับ ยางไม่ได้แล้ว สางกับน้ำเต็มแล้ว กี่เรียนกับบักไง ปากสางด้วยครับผม ไม้นี่ปลาคอตัวงามตัว เดี๋ยวล่าสุดมาใส่เบ็ดกบครับอยู่นี่ เบ็ดกับเปลี่ยนมาใหม่พร้อมนี่ดวงเบ็ด ธรรมดาเลยพี่น้อง เปลี่ยนดวงเบ็ดมาใหม่น้ำ เบ็ดโฟมมันเสียอย่างเดียวก็คือ เป็นสนิมไว้ครับ ผมเปลี่ยนหาที่หาเทียเหรอ ไปกันแท้เกายาวลงไปผลพี่น้อง ติดตามครับผม เขางามครับ ได้น้ำ อย่างสุดท้ายครับผม จะไปไกลๆจักหน่อย เหี่ยมาหลายครับ พี่น้อง ใส่เป็นโตเลย <coughs> มาใส่ง่ายเลยติ คนหาโยนเลยครับ30กว่าหลังที่เก่าแล้วพี่น้องครับเบ็ดเฮา ให้นี่กับใส่ได้ครับ ใส่สลับซองให้ ลองมือมันมีน้ำไหม ถ้าปลามันขึ้นมาครับ โอ้บรรยากาศดีครับบ่ฮ้อน ลมเย็นๆฟ้าครึ้ม เดี๋ยวทำมาลุ้นกันครับหาลังเถื่อ เดี๋ยวมายามยามคืน ถ้าฝนตกก็สิบ่มาล่ะพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก็สิมาอยู่ บรรยากาศครับเขาเขียวๆงามๆโอ้เขางามครับท้องนี่ ถือน้ำเข้าไป เขียวตึ๊บเลยมีแต่เขาตอนแรกมีแต่หญ้า เจอน้ำ งามขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวตอนมายามเจอกันพี่น้อง สวัสดีตอนกลางคืนครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดโฟมยามคืนครับผม บ่เคยมายามจักเทีย มีแต่ใส่ไว้ละกะ ยามมื้อเช้ามายามเอามื้อนี้ลองมายามยามกลางคืนมั้งครับเบ็ดโฟม เพื่อได้ปลาเป็น เอามันถือกหรอวะ ของหมานบ่ได้เอามาครับ เอาถุง ฝนบ่ตกเลยออกมาครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิมีหยังบ่ ฮึ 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 นาน ดิ้นอยู่นี่เด้พี่น้อง มันเป็นตัวหยัง ใส่ละตัวปลา เดี๋ยวด้วยครับ โอ้โห ปลาค่อ โอ้ย มดแดง เดี๋ยวปลาค่อบ่ตายครับ เดี๋ยวเลย ฝนรินเหรอ โอ้ย กินเลิกแท้ ออกได้บ่เนาะพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม เก็บ นี่ ฝนรินแล้วครับบาดนี้ ข้างหลังนี่ เป็นไง มีหยังครับ ไป เดี๋ยวหลังใดถืกไทยมึง อุ้ย บานบ่ถืกพี่น้องครับ พุ้นน่ะ นี่ อุ้ย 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 หลุด หลุด ตัวงามครับ อู้ ตัวงามเลยครับ เบิ่งครับผม ฮ่าฮ่า หมาน ออกได้บ่น้อหลังนี้ กินเลิกแท้ เอ้า บ่ออกมันล่ะพี่น้องครับ เสียเวลา สองแต้มแล้ว ลุ้นต่อครับผม ฝนรินมาเหรอ เขาท่าอยู่ตัวนี้ หลังนี้เด้ ปลาคอตัวที่สามพี่น้องครับโอ้ย ดึงลงไปจม ตายเลยครับผม ฮะ เข่าท่าครับไม้นี่ ตัวกำลังงามครับ กับคู่แง่กับตกน้ำด้วยครับว่าหัน <laughs> ย้อนงุ้มเอานี่แหละ มึงน้ำเข่าเปียกวัด ไปรุ่นต่อครับ เชือกดีตลอดพี่น้อง เนี่ยบ่หมด โอ้ยโฟมบดี ขออภัยนะครับมุมภาพ บ่ถือครับผม อู้หลังนี้ ดินแห้งเลยครับผม ดินแห้งเลยครับ ดินครับผมเมืองกอเขา โอ้โห โอ้โหใส่นี่ไหม โอ้โหปลาคอใส่ดีครับพี่น้องครับ มึง แต่ละตัวไหม ไอ้เหี้ย ตัวที่สี่ครับผมมึง เฮ้ย มาเสียจำสอยครับ ปลาคอหมูนี่ไหม สี่แต้ม จัง ลุยอีกครับ ถือว่า เนี่ยเหมือน โดนอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหตัวที่ห้าครับผม ข้อหลุนล้วนครับผม มันจะเอาออกได้อยู่หรอวะ นั่นพี่น้องปลาคอ ใส่ดี โอ้ บ่ได้เอาของมากันอย่างสิครับ เหยื่อกับเปียกน้ำบาดนี่ มี หนักอึ้งตึงบ่ ใส่มันเป็นโตมา โอ้ เดี๋ยวโตเป็นดี ดีครับพี่น้องดี แต่ปลาคอเป็น เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันครับ ถืกอีกแล้วพี่น้องครับ มึงครับผม มึงครับนี่ มึงมันดิ้น บ่รู้ปลาหยังครับ บ่ทันเห็น อุ้ย ปลาคอ นี่พี่น้องครับ มื้อนี้ไหม ไม่เหยียบเป็นมอมายาม ตัวที่หกครับผม โอ้โห แก้บ่ได้ครับพี่น้องครับ แก้บ่ได้ ขอไปเลย พันกันอยู่ในนี่ล่ะ ไม่ จังคัก โอ้โห ตกหลุม โอ้โห ถืกแล้วครับ เลี้ยงหลัง พี่ตัวปลาพี่น้อง พี่ เห็นบ่ครับเนี่ย มีกำลังสิตาย โอ้โห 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 แต่ละตัว แต่ละตัวไหม โอ้ เดี๋ยวแย่ เบ็ดคันมาใส่คือสิคักจ้ะ มือสอยหมดแล้วพี่น้อง ปลดปลา ตัวปลาไหม คือตัวละปน จังครับพี่น้อง ใส่มันเป็นตัวของทีละ ถือคักถือเนี่ย ตีว่ามันถืออีก ก็ที่คักไปดอก ผมใส่เหยื่อหลังละตัวเลย ถือบ่อหลังนี่ อู้ถือแล้ว ปาดพี่น้องครับ ปากแห้งบ่ได้ ตัวที่ เท่าใดล่ะ เบิ่งในเบียงตัวปลาไป อู้ย ถือคักถือเนี่ย เอาเบ็ดออกบ่ได้ตัวนี้ ก็สิได้เอากลับบ้านอีกแล้วครับผม ปาดพี่น้อง เอาเบ็ดกลับบ้านซี่หลังเหรอ ว่าหลุดได้หลังนี่ ที่จังหลุดนี่แหละครับ ต้องซ้ำครับผมแบบนี้ต้องซ้ำ เบ็ดคันครับบาทนี่ เบ็ดคันมาเล่นมัน โอ้ย ถือคักถือเนี่ย เดี๋ยวเสียบเงี้ยกันครับ ใกล้หมดแล้ว พี่น้องครับผม เบิ่งนะครับ ปลาคอแต่ละตัว เมือง รุ่นเดียวกันเลยปลาคอ โอ้โห โอ้ยตัวงามแฮงพี่น้องครับ เมือง พี่น้อง น้อยๆนี่ก็มีเลยครับนี่2 4 6 8 9 ตัวครับผม โอ้ย รวมตัวนี้น้ำเลยนี่น้อยๆนี่ เมืองครับผมผลงานเขา เฮ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันอีก เดี๋ยวเบ็ดกลับบ้านซี่หลังครับ จังครับพี่น้องเดี๋ยวเจอเบ็ดขั้นครับคลิปต่อไป เหยื่อใส่เดือนนี่แหละ ป้าดเหยียบเป็นว่ามายามพี่น้อง สุดยอดครับผม จัง เจอกันมื้อเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง มาสวยจักหน่อยครับวันนี้มากู้เบ็ด <laughs> ตื่นสวยครับ6 โมงกว่าเหรอ โอ้ย หลังแรกนะ ของนี่อย่างอีก โอ้ยหลุดครับพี่น้อง บ่ถือครับ โอ้โหเมื่อคืนถือคักถือแน่พี่น้องครับ9 ตัว เมื่อคืนนี่ ถือคักอีหลี มาควางนี่งามๆเลยครับ เดี๋ยวตอนว่าเมืองย้ำเมื่อเช้าครับ สิได้พอตัวว่า มันกินไปหมดแล้วตั้งเมื่อคืน ไม่ได้ปลาแนวอื่นเลย ปลาคอล้วนๆครับ มีหลังนี้ เบิ่งพี่น้องครับโฟมบักใหญ่ไหม เมื่อคืนก็ถือได้ครับนี่ โฟมจมเลยครับ โอ้ยสิอยู่ปะเนาะ ปลาไหลแท้ โอ้ยว่าบ่อยู่แม่นี่หลี โอ้ยเสียดายเลย โฟมบักใหญ่จมไหม คือนะ ปลาไหลแท้ครับผมห้อยมันพัน โอ้ยโอ้ย เสียดาย ปลาไหลไง มาเก็บก่อนครับ ปลาเข็งตัวแรก หลังนี้ถือได้ครับผมเนี่ย ตัวน้อยครับปลาเข็งไหม เอาคือเก่า หลังนี้แหละครับถือผมเห็นมันดิ้น เมื่อกี้ โอ้โหว่าปลาอย่างครับ อู้ไอช่อนไอช่อน มาแล้วหนึ่งแต้ม ช่อนเรา โอ้เมื่อคืนจังครับ ถอดออกได้บ่โอ้ ได้อยู่ครับผม ยัง นี่ครับ เลี้ยนกล่อง ลาย ถือคักถือแง่เมื่อคืน มื้อเช้า <laughs> เพิ่งได้ตัวเดียวครับปลาคอ เดี๋ยวเบ็ดกลับบ้านไปซี่หลังครับ มันปวดบ่ได้ ชึบ <coughs> หลังนี้ก็ถือเมื่อคืนนี่ ว่าถือเลี้ยงหลังอยู่นี่แหละ หลังนึงก็ถืออยู่นี่ หอยโฟมผมหายผมเอาไปบ้าน แต่มี เยี่ยวหวกก็ดีคักพี่น้องครับ ปลาข้อรุ่นนี้กินหวกดีขนาดเลย สิลองไปหามาใส่อยู่ดอก โอ้ยสามีก็คือดิ จังคักเลยล่ะ เยี่ยวหวก เรื่อยๆครับผม ที่ประมาณคือยังเมื่อคืน ก็เมื่อคืนได้ปลาสดดี แถวนี้ถือดีดีพี่น้องเมื่อคืนนี่ ห้อยถือกลังนี่เอาเบ็ดไป แต่ว่าย้ำเสาก็เป็นสี่ครับ ก็ได้ตัวเดียว เมื่อกี้หลังครับผม แหม ย่านบ่อยู่อยู่เด้อนี่ ให้มันพัน บ่อยู่หรอครับ ใกล้หมดแล้ว บ่ได้อีหลีอะยามเช้า ยามคืนเอาไปเบิดละ เสียดายแต่หลังจมแหละ บ่อยู่ ไปหลังสุดท้าย ว่ามันหลุดครับเมื่อคืนหลังสุดท้าย ผมวานเบ็ดง่างเลยเหรอพี่น้องครับหลังสุดท้าย ปลาไหลล่ะคือ เมื่อคืนผมได้ถ่ายเมืองบ่บุ เมืองครับ เบ็ดอาทิง่าง เป็นไปซ่อมครับหลังนี้ ไปพี่น้อง ผลงานยามมื้อเช้า บ่งามปานใดครับ2แต้ม เมื่อคืนเก่า เป็น11พอดีครับ สรุปผลงานเขา เช้านี้ครับพี่น้อง1แต้ม ตัวใส่กำลังปน ไปเคียงน้อยตาย เมื่อคืนได้ไปหลายโพดมาสอบมันเลยบ่ถือครับพี่น้องครับ จังคักมาเนี่ย ถือคักถือแน่ครับเมื่อคืนนี่ พี่โตบักใหญ่พร้อม ปลากำลังโตงามน้ำเต็มเลย เดี๋ยวหาเหยื่อใหม่มาใส่ เราไปหาหวกมาใส่ก่อนครับพี่น้องไม้นี่แหละ ขี้เดียนก็สิบ่กินดอก ถ้าเอาเบ็ดคันมาใส่ ต้องเอาเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อครับ ถ้าว่ามีฮวก เขาก็จะได้ใส่ขี้เดียน <laughs> แล้วก็สิหาไต่เขียดมาใส่ยามคืน อ่ะ ติดตามกันเบิ่งคลิปต่อไป ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจครับผม เขากำลังงามครับ ทางอีสานบ้านเฮา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม